สวัสดีค่ะ
น่าสวัสดีครับนะกลับมาพบกันอีกแล้วนะกับรอบอาจจะเลทลงมาบ้างนะครับกับวันนี้รอบกี่โมงเนี่ย3 โมง
2:30ค่ะพี่
2 โมงครึ่งนะฮะกับผมนะติ๊ดหัวหน้าแก๊งรักรถนะฮะและในช่วงปล่อยของวันนี้ก็มากับน้องกุ้งคนเดิมนะฮะ
ค่ะสวัสดีค่ะกุ้งนะคะเซลล์น้องใหม่นะคะฝากตัวด้วยค่ะ
นี ฝากตัวด้วยนะฮะวันนี้พกอะไรมาด้วยคะเนี่ย
ฝากตัวด้วยนะคะพกกระดิ่งมาค่ะ
นะฮะมาเตรียมเรียกเขาเรียกว่า
เรียกลูกค้า
เรียก ลูกค้านะแล้วก็เรียกชาวแก๊งผมไปติดน้องกุ้งแทนแล้วทีนี้ไม่ติดผมแล้วนะฮะ
เรียกทรัพย์ด้วย
อ่ะก็ให้น้องกุ้งแนะนำกันสักนิดหนึ่งว่าเราอยู่ที่ไหนอะตอนนี้
ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่กฤษฎากู๊ดคาร์นะคะโชว์รูมรถมือสองที่ใหญ่1 ใน 5ของกาญจนาเลยนะคะบอกเลยว่ารถที่นี่มีให้เลือกมากกว่า500คันค่ะพี่
ครับ
เส้นทางการเดินทางมากฤษฎากู๊ดคาร์นะคะง่ายมากๆเลยค่ะไปที่แฟนเพจ
ยังไง
Facebook นะคะแล้วก็เข้า Google Map ได้เลย <laughs> อันนี้ง่ายสุดๆ basic สุดๆ
ใช่ ก็มันอยู่ย่านกาญจนาแถวบางแคเนี่ยแต่ว่าเดี๋ยวนี้เข้าใจว่าเทคโนโลยีมันเข้าถึงกันหมดแล้วนะครับก็ลอง search ในโทรศัพท์ดูแล้วกันว่า
ใช่ใช่ใช่
Google Map เลยเข้าไปพิมพ์ว่ากฤษฎากู๊ดคาร์นะครับเป็นภาษาไทยนะฮะจะมานี่เลยทันทีนะครับหรือว่าจะพิมพ์ว่าแก๊งรักรถก็ได้มันก็จะปักหมุดมาที่นี่ทันทีท่านก็ขับรถมาง่ายๆเลยนะครับ
แต่สำหรับใครนะคะที่ไม่สะดวกเดินทางมากลัวโควิดโดนกักตัวต่างๆนะคะบอกเลยว่าที่นี่นะคะเราสามารถดูไลฟ์ย้อนหลังได้นะคะมีให้เลือกมากกว่าโอ้รถเยอะมากค่ะ500กว่าคันค่ะลองไปเลือกดูได้
ทำไม ดูได้ที่ไหนถ้าพี่อยากดูจะดูได้ที่ไหน่
ใช
พวกไลฟ์พวกวิดีโออะไรเงี้ย
สามารถดูได้ที่ YouTube นะคะแล้วก็ Facebook Instagram ค่ะแล้วก็
แล้วก็
Twitter ก็สามารถดูได้ค่ะ
<laughs> เนี่ยครับก็คือเรามีทุกช่องทางเลยดีกว่านะครับไม่ว่าจะเป็นนะฮะ
ใช่
แฟนเพจเนี่ยก็สามารถกดย้อนดูได้เหมือนกันนะวันนี้น้องกุ้งมาอาการไม่ดีเลยนะเก็บอาการหน่อยนะแล้วก็ IG นะครับก็มีการลงรถเหมือนกันอีกเช่นกันนะครับก็
ใช่
Line แอดนะฮะไว้ติดตามแบบพูดคุยกันได้นะครับปรึกษาปัญหาเรื่องรถนะฮะหรือว่าปรึกษาการออกจัดไฟแนนซ์สอบถามรถต่างๆเนี่ยเข้ามาที่ช่องทางนี้ได้เลยนะครับ Line แอด
แล้วที่พลาดไม่ได้เลยพี่หนูลืมพูดมี TikTok ด้วย
อะไร มี TikTok ด้วยใครทำ
ตอนนี้ TikTok กำลังมีคอนเทนต์ลงมาเรื่อยๆเลยนะคะสำหรับใครที่อยากรู้เกร็ดความรู้เรื่องรถต่างๆนะคะสามารถไป follow up ติด TikTok ได้เลยนะคะที่ช่องกฤษฎากู๊ดคาร์ค่ะ
ช่องอะไร เดี๋ยวพี่ขอแชร์เรียกชาวแก๊งสักนิดนึง นะครับ ก็สวัสดีทุกท่านด้วยนะที่เข้ามานะในวันนี้นะ
สำหรับใครที่เข้ามานะคะและยังหยุดดูรายนี้อยู่นะคะกุ้งบอกเลยว่าไม่พลาดแน่นอนคุ้มแน่นอนกับรายนี้นะคะ
บอกเลยว่า
เราอยู่กับรถ Fortuner นะคะปี 2006 เครื่องดีเซล 3.0 นะคะบอกเลยว่าตัวนี้เป็นเครื่องเทอร์โบ ตัวท็อปด้วยนะคะ ไมล์น้อยสุดๆ แต่ว่าขออนุญาตยังไม่บอกไมล์นะ ถ้าอยากรู้ไมล์คันนี้เท่าไหร่ เดี๋ยวเราต้องติดตาม
บอกเลยว่าคันนี้รถปี 06 นะครับ ปีนี้ปี 21 รถ 15 ปีแล้ว
ใช่แล้วค่ะ
ไมล์โคตรน้อยนะครับสำหรับคันนี้นะ และเป็นตัวท็อปด้วยนะ ตัวนี้นะสำหรับถึงจะเป็นตัวนะครับโฉมแรกนะฮะตัวนี้ปี 06 นะเป็นโฉมแรกที่เขาทำ Toyota Fortuner เข้ามาเลยนะครับ ขายดีมากๆสำหรับตอนนั้น เรียกว่าขายใบจองเลยอ่ะพวกเซลล์อ่ะตอนนั้นนะสำหรับมือหนึ่งนะครับ ก็ อีกหนึ่งรอบนะครับตัวนี้ Toyota Fortuner นะครับ ตัว V 3.0 นะครับดีเซลเทอร์โบอินเตอร์คูลเลอร์นะครับ มากับปี 06 นะฮะมาด้วยราคา
439,000 บาทเท่านั้นค่ะแต่ว่านะคะสำหรับใครที่ไม่สะดวกซื้อสดนะคะ
โหมีกระดิ่งด้วยวันนี้แต่ว่า
อยากจะดาวน์บอกเลยว่าคันนี้ไฟแนนซ์นะคะ จัดให้ยอดได้เยอะสุดๆเลยค่ะ คันนี้นะคะไฟแนนซ์ให้ยอดมา 400,000 ค่ะ คนอยากจะออกหนูบอกเลยว่า 40,000 ก็ออกคันนี้ได้แล้วพี่ Fortuner นะคะพี่ใช้เงิน 40,000 ก็สามารถออกได้แล้ว ถ้าใครอยากรู้เลขไมล์คันนี้นะคะ อย่าเพิ่งกด skip ไปนะคะ อย่าเพิ่งกดเลื่อนไลค์กุ้งนะคะ เดี๋ยวเรามาดูรถกันเนาะว่าภายในตัวเครื่องอะไรเป็นยังไงบ้างค่ะ
นะครับ ครับ
ค่ะพี่ติ๊ดค่ะ เป็นไงต่อบ้างคะพี่
เดี๋ยวขอพูดเรื่องราคาสักนิดนึงแล้วกันครับ โดยกำเนิดเขาเนี่ย Toyota Fortuner เนี่ย พวกไม่ต้อง Fortuner ดีกว่าพวกแบรนด์ Toyota อย่างเงี้ยราคาเขาจะไม่ค่อยตก ถึงจะเป็นมือสองก็บางคนถามว่าทำไมปี 06 ยัง
ใช่แล้ว
400,000 อยู่เลยอ่ะ 430,000 เนี่ยที่เราขาย 439,000 ไอ้ 9,000 นะครับ
ใช่400,000
ทำไมราคามันยังแบบดูสูงอยู่เลยรถปี 06 นะครับด้วยส่วนหนึ่งคือ Toyota เนี่ยราคาเขาไม่ราคาตลาดราคากลางเนี่ยเขาไม่ค่อยตกเลย
ใช่ค่ะพี่ราคาตกยากมาก
นะครับ ใช่หมายถึงจะซื้อมือหนึ่งไปมือสองขายก็ยังได้อยู่นะครับแล้วตัวนี้ที่ขาย 439,000 บาทเนี่ย อาจจะราคาอาจจะสูงกว่าที่อื่นสักหน่อยนะครับในระดับคันเดียวกันในรุ่นเดียวกันนะครับแต่ว่าเรารับประกันเลยว่า
อ่า
คันนี้ โคตรดีที่สุดในตลาดนะทำไมสีเราไม่เคยทำสีเดิมทุกอย่างเดิมอ่ะสภาพข้างในนี่โคตรดีแล้วไมล์โคตรน้อยเดี๋ยวผมเท่าไหร่เดี๋ยวผมเปิดให้ดู
อ่า
นะครับ
ถ้าไม่
ตัว
อยากพลาดก็ต้องตามดูนะคะ
ใช่พวก ตัวเลขไมล์เนี่ยรับประกันแท้แน่นอนทำไมถึงแท้เดี๋ยวผมเอาไว้ดูอีกนะครับเราขายรถด้วยความจริงใจนะครับตรงไหนดีบอกดีตรงไหนไม่ดีบอกไม่ดีนะครับสำหรับคันนี้แต่ผมบอกเลยว่าคันนี้แม่งโคตรเนี้ยบอะเนี้ยบอะ
ค่ะ
ถ้าเป็นผู้หญิงก็ เปรียบเป็นไงอะนะทำไมมองหน้านะตากล้องนะ
พี่หนูลืมบอกไปคันนี้เจ้าของเก่านะคะเป็นถึงสจนะคะเป็นถึงสจประจำจังหวัดเลย
สจนี่อะไร
สจนี่อะไรคะพี่
น่าจะเป็นแบบพวกสมาชิกผู้แทนจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยนะครับเป็นรถแบบแนว
ใช่
ผู้ใหญ่ทางทำงานราชการ
ใช่ต้อง เท้าความก่อนว่าสจเนี่ยแน่นอนว่าเขาต้องมีรถประจำตำแหน่งอยู่แล้วซึ่งคันนี้
นะครับ
ทำไมรถ15 ปีถึงไมล์น้อยนะคะเพราะว่าเจ้าของเก่าเนี่ยไปถึงสจเนาะบอกเลยว่าอันนี้ก็คือจอดไว้ที่ร่มจอดเฉยๆ
คือโดยส่วนตัวเขาใช่ไหมเขาเป็นสจอย่างเงี้ยเขาก็จะมีแบบเหมือนรถมีรถประจำตำแหน่งของเขาอยู่แล้วนะครับแล้วก็มีรถที่เขาใช้งานเองอยู่แล้วนะคันนี้ก็เลยเหมือนไม่ค่อยได้ใช้งานดีกว่าเวลาไปทำงานเขาก็จะเอารถที่ประจำตำแหน่งเขาไปใช้ซะมากกว่านะครับก็เรียกว่าถ้าอยากได้อะเรา
ใช่ ใช่
จัดได้ไหมจัดเท่าไหร่400,000 บาทคันนี้
คันนี้ไฟแนนซ์นะคะให้ถึง 400,000 เลยนะคะพี่กำเงินมา 40,000 ได้ Fortuner บ้าไปแล้ว
400,000 ก็ อาจจะต้องใช้เงินเพิ่มอีกสักประมาณ 40,000 เนาะเพราะว่าคันนี้จัด่ไฟแนนซ์ได้
ใช
400,000 ที่โชว์เช็คมาสักครู่หนึ่ง
ใช่เพราะว่าราคารถนะคะจะอยู่ที่ 439,000 ค่ะ
นะขายไม่ขาย
ขายค่ะ
<laughs> เดี๋ยวสวัสดีกับแฟนเพจสักนิดนึงนะฮะนะครับคุณตูนชุมพลบอกว่างามแท้ครับหัวหน้านะสีดำเงามากใช่นะครับสีเดิมนะสีเดิมโรงงานบางจัดนะครับเม็ดมุกนี่ยังอยู่นะครับพวกนี้สีดำนี่ถ้าเขารักษาไม่ดีเนี่ย
สวยสวยมากค่ะพี่
สีดำนี่เป็นรถที่รักษายากมากเลยนะเอาจริงๆนะ
ค่ะ รอยขนแมวก็เกิดขึ้นได้ง่ายด้วยพี่แค่เช็ดแค่อะไรก็มีรอยแล้ว
ใช่นะครับ ใช่อันนี้คือโดยเป็นปกติปี 06 อาจจะมีแบบรอยมาบ้างนิดๆหน่อยๆอย่างเช่นตรงเนี้ย
พี่สภาพปี 06ขนาดนี้ก็โอ้โหโคตรหล่อแล้วพี่
ใช่ไหม ใช่แต่ว่าไอ้พวกนี้มันไม่ใช่ปัญหานะไอ้เรื่องขนแมวรอยขีดข่วนเล็กๆน้อยๆข้างนอกเนี่ยเดี๋ยวเราจัดให้ได้ใช่ไหมตอนออกรถใช่ไหม
โอ้รออะไรล่ะคะที่
เดี๋ยวหนูขัดให้เองเลย
นี่ที่กฤษฎากู๊ดค่ะขออะไรมาจัดให้ได้ค่ะ
ฮะ คอหนูได้ไหม <laughs> นี่นะครับเดี๋ยวเราจัดเดี๋ยวเราขัดให้เลยใช่ไหมก่อนรับรถเนี่ย
<laughs>
เราขัดเคลือบแก้วให้เลยนะครับขัดให้แบบเนียนๆเลยรอยเนี่ยไม่มีกันเลย นะครับตัวนี้นะมาพร้อมกับชุดแต่งนะน่าจะเป็นชุดแต่งตัวนี้เป็นชุดแต่ง smart นะครับสำหรับ Fortuner นะครับหน้าหลังโป่งข้างนะครับให้น้องกุ้งแนะนำด้านฝั่งด้านว่าไง
พี่จี๊ด ไปดูภายในรถเลยไหมเดี๋ยวเรามาแนะนำด้านนี้แล้วก็ไปเลยดีกว่าไหมพี่จี๊ดจะได้ไม่เสียเวลาสำหรับคนที่ดูอยู่เนาะ
ได้เลย โอเค นะครับเมื่อคลิปก่อนพี่สอนเราดูขอบยางไปแล้ววันนี้จำได้หรือเปล่า
หนูยังจำได้ไม่เป๊ะเท่าไหร่ค่ะพี
จำได้หรือเป่ล่า
ทำไมพี่เอาหนูมาขายในไลฟ์อย่างนี้ล่ะ
เมื่อวันก่อนพี่เพิ่งสอนไปเองนะ
<laughs> ไม่ใช่เมื่อวันก่อนเมื่อวานนี้
เมื่อวานด้วย
<laughs> พี่เอาหนูมาขายในไลฟ์สิ
นะคันนี้ที่จริงน่าจะเป็นนะฮะถ้าล้อเดิมเขาจะเป็นขอบ น่าจะเป็นขอบ15 16แล้วใส่ยางแก้มใหญ่ๆนะฮะแต่ว่าตัวนี้เจ้าของเดิมเนี่ยเขาแบบ แต่งแนวแบบอารมณ์แบบคล้ายๆแบบ VIP ใช่อยากจะให้ล้อ VIP นิดนึงนะฮะเขาก็จะไปเปลี่ยนแม็กมานะฮะเป็นตัวนี้ ขอบเท่าไหร่นี้ถ้าผมเดาได้เป็นขอบ 20 เดี๋ยวผมขอดูสักครู่หนึ่งใช่นะครับตัวนี้เป็นขอบ 20 นะครับ เป็นแม็กของเลนโซ่นะครับรับประกันความคงทนนะครับ เลนโซ่เนี่ยเป็นยี่ห้อแม็กในไทยที่แบบว่าค่อนข้างได้รับมาตรฐานที่สูงใช่ใช่นะครับ
อันดับต้นๆนะคะพี่ถ้าสำหรับ
ดี กว่าแม็กทั่วไปนะที่เขาไปแม็ก่แต่งแม็กอะไรเงี้ย
ใช
เพราะว่าเคยเห็นข่าวไหมเวลาเขาไปขับลงหลุมปุ๊บแม็กแตก
อืมเยอะค่ะพี่
เกิดอุบัติเหตุได้นะ
ใช่
มันบางอย่างมันเป็นอัน มันเป็นสิ่งเดียวสี่ล้อเป็นสิ่งเดียวที่สัมผัสกับถนน
แค่นี้ก็ยืนยันได้แล้วค่ะพี่ว่าเจ้าของเก่าดูแลดีแค่ไหนนะคะ
ใช่ นะครับ มาส่วนตรงนี้นะฮะก็เป็นชุดโป่งข้างนะของชุดแต่ง Smart เขาแหละนะตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นะครับแล้วก็มีครอบเป็นครอบของ ครอบโครเมียมมานะครับ ตัวนี้ยังต้องเป็นแบบว่า พับกระจกไฟฟ้าได้แต่ว่าถ้าใครอยากเปลี่ยนเป็นตัวโฉมแชมป์นะโฉมแชมป์เขาจะมีไฟเลี้ยวตรงนี้ไฟเลี้ยวตรงนี้
ค่ะ
เขาจะมีโฉมหนึ่งเขาเรียกว่าโฉมแชมป์
ค่ะ
สามารถเปลี่ยนได้เหมือนกันแล้วไปเพิ่มกล่องปรับไฟฟ้าได้
อื
นะครับ
ม
มาดูในส่วนของเดี๋ยววงด้านหลังกันเลยนะแล้วค่อยดูภายใน
ได้เลยค่ะพี่
นะครับของกุ้งมีอะไรสะดุดตาไหมตรงนี้
จริงๆก็สะดุดทั้งคันเลยอะค่ะพี่เพราะว่ามันหล่อมาก
รถเหรอฮะ เอ้ย เรานะ
<laughs>
นะครับนี่นะฮะก็มาจากชุดแต่งของเขาเหมือนกันนะฮะเป็นชุดแต่ง Smart ได้เป็นตัวนี้กับตัวนี้เลยนะครับทำแบบออกท่อคู่หลอกๆหน่อยถอยนี่ไม่ต้องกลัวนะฮะตัวนี้มีเซ็นเซอร์มาแล้วนะสำหรับรถปี 06 นะเซ็นเซอร์ถอยมีมาแล้วนะครับไฟแดงทับทิมครับแต่เขาเรียกกันนะครับสำหรับรุ่นนี้ไฟทับทิมนะไฟเบรกนะฮะ มา
สภาพปี06นี่รถ15ปีนี่ขนาดนี้เหมือนหลอกอะพี่แต่ไม่ได้หลอกไง
ไม่หลอกแล้ว
แต่ว่าเหมือนหลอกแต่ว่าไม่ได้หลอกไงเพราะว่ามันสวยมาก
เราไม่หลอกด้วยเราขายจริงนะครับ สภาพแบบโคตรดีอะผมแบบแนะนำให้ไปใช้ดีกว่าสำหรับคันนี้นะครับ
คันนี้นะคะกุ้งจะเปิดเผยเลขไมล์นะคะคันนี้นะคะไมล์อยู่ที่
เท่าไหร่
150,000เท่านั้นค่ะพี่ฟังไม่ผิดค่ะ
บ้านะ
พี่15ปีไมล์150,000บ้าหรือเปล่า
บ้า
<laughs> เวอร์มากก็คือเอาเฉลี่ยง่ายๆค่ะพี่ปีหนึ่งเนี่ยลูกค้าเนี่ยเดือนหนึ่งเนี่ยใช้ไม่ถึง1,000
จริงนะครับจริงจริง
โลด้วยซ้ำค่ะ
ตีซะ150,000รถ15 ปีตีซะปีละหมื่น
อ่ะ
ปีละหมื่น
เดือนละไม่ถึงพัน
เดือนละไม่ถึง1,000 โลนะถ้าคิดแบบเฉลี่ยอย่างเงี้ย
ใช
แทบไม่ค่อยได้ใช้นะมาเดี๋ยวเข้าดูไปข้างในดีกว่าเดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องให้นะครับสำหรับภายในนะผมบอกเลยว่าคันนี้ดูจากหนังเขาก่อนเป็นไงหนังโคตร
่ ค่ะ สวยอะพี่พรีเมียม
มันยังตึงนะ
<laughs> พี่จี๊ดหนูถามนิดนึงแล้วอันเนี้ยเกียร์อย่างเงี้ยพี่อันเนี้ยคือหมายถึงยังไงคะพี่สำหรับท่านไหนที่ไม่รู้เราจะได้บอกว่าเป็นเก็บความรู้ด้วย
หนัง ว่า และหนูรู้ไหม
หนูเพิ่งรู้เมื่อกี้เลยพี่อันนี้เป็นเกียร์ขับ4กับขับ2ค่ะพี่ใช่ไหม
คือคัน
ไฮกับโล
ใช่ด้วยคันนี้เขาเป็นเกียร์เขาเป็นรถขับ4แต่ว่าในขับ4แต่ละรุ่นเนี่ยไม่เหมือนกันใน Fortuner ตัวนี้นะครับเป็นขับ4แบบ Full Time Full Time คืออะไรคือเขาขับสามารถขับเคลื่อน4ล้อด้วยความเร็วสูงได้ตลอดเวลา
อื
นะครับ
ม
โดยการแบ่งอาจจะตัว ECU ประมวลผลว่า เดี๋ยว ทางแบบนี้ล้อหน้าคู่หน้าวิ่งสัก 40% นะล้อหลังวิ่ง 60% นะครับ คือมันก็จะช่วยในการขับขี่นะฮะความแบบมั่นใจนะฮะเลี้ยวโค้งเนี่ยมันจะเกาะถนนมากขึ้นกว่ารถขับ2ทั่วไปนะครับตัวนี้เป็นเขาเรียกว่าเป็นเสน่ห์ของรุ่นนี้เลยดีกว่าสำหรับขับ4 full time ถ้าผมเปรียบเหมือนรถ มาตอนไหนเนี่ย <laughs> เพราะผมเหมือนเปรียบเหมือนคันนะแต่ว่าเทียบสเปคเขาไม่ได้ก็จะเหมือนกับซูบารุที่เขามีขับ4ตลอดเวลาอะไรประมาณนั้นนะครับ
อ่า
การใช้ของมันอ่ะบางคนถามว่าเฮ้ยมีนี่มีเนี่ยบางคนยังใช้ไม่เป็นเลยนะ
อ่าค่ะ
อันนี้คือปกติคือเขาจะมาที่ตัวนี้ตัว high นะครับแต่ถ้าเป็นแบบว่าเจอ high นี่คือใช้ปกติใช้ขับทั่วไปนะครับในรอบสูงส่วน มาปุ๊บอาจจะเจอฝนตกและเจอทางขรุขระอะไรเล็กน้อยหรือว่าจะทางลูกรังเงี้ยเราเลื่อนขึ้นมาเป็น
ค่ะ
high low high low นี่ก็ช่วยเขาจะล็อกเพลาเฟืองท้ายกลางและให้ขับ50 50 50มันไม่
ก็จะ smooth ขึ้นใช่ไหมพี่
smooth มันเหมือนแบบว่าจะให้เรา
ล็อก
เหมือน
นิ่ง
ให้แบบมั่นใจขึ้นให้การทำงานในการตะกุยสิ่งกีดขวางต่างๆเนี่ย
อืม อ่า
ไม่ให้รถ แบบว่าสะบัดอะไรขึ้นนะครับ
อันนี้ Fortuner ก็ลุยป่าลุยอะไรได้ใช่ไหมพี่
นะครับแล้วลุยก็เขาแต่งไปลุยกันนะ
เอาเหรอ
สำหรับรุ่นนี้เขาก็ไปลุยป่าตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วฮะเพราะว่าเขามีเกียร์
อ๋อ
full time ด้วยแล้วก็มีเกียร์อีกลูกหนึ่งเขามีเกียร์2ลูกนะมีเกียร์ขับเคลื่อนปกติแล้วเกียร์ slow เกียร์ slow ก็คือนะถ้าปรับมาขวาสุดเนี่ยเขาจะเป็น LL ถ้าท่านสังเกตแถว สังเกตเห็น นะไม่แก้ให้เลยอ่ะ
<laughs>
นะครับก็จะมี LL เนี่ยก็คือแบบว่าเขาจะใช้เกียร์ slow แล้ว นะครับก็ใช้ในการปีนป่ายอุปสรรคต่างๆเนี่ยลูกนี้จบเลยนะครับแต่ว่าถ้าให้ดีเนี่ยบางคนอยากเอาไปแบบว่า
อืม
ลุยป่าจัดๆเนี้ยตัวนี้เขาเป็นรุ่นแรกเขายังไม่มีพวกอาวุธเขาเรียกอาวุธในการเพิ่มประสิทธิภาพก็คือพวก
ค่ะ
VSC พวกระบบช่วยในการลื่นไถลนะครับบางคนก็จะเอาไปใส่นี่เพิ่มพวก
อืม
diff lock หรือว่าเฟืองท้าย
ค่ะ
Limited Slip ก็จะช่วยให้ มีรถมีอาวุธมากขึ้นในการแบบออกลุยอย่างเงี้ยก็จะเพิ่มขึ้น
พี่หนูเพิ่งสังเกต รถ15 ปีตรงนี้ไม่มีอะไรลอกเลยอ่ะพี่
โอ้โห ก็บอกแล้วว่า
บ้าบอจอดเฉยๆ <laughs> เจ้าของเก่าจอดเฉยๆจริง
พูดสภาพเบาะก็ตึงนะฮะและอีกหนึ่งที่คือหลังคาเนี่ย
ๆค่ะ
รถประเภทสีเบจอย่างเงี้ย หลังคาส่วนมากจะเลอะถ้ารถเก่าๆแล้ว
เลอะง่ายง่ายมาก
ดูหลังคาเขาดิ ยังเนี้ยบเลย
บ้าบอ
บางคนตัวสูงไงนั่งแล้วผมไม่จะติดไอ้หลังคาตรงนี้นะมันจะมีนะถ้าลองไปดู นะครับ ให้ดูข้างหน้าเขา สีเบจแต่ก่อนเขาจะฮิตเป็นสีเบจน้ำตาลแล้วก็เบจอ่อนเพื่อให้ความแบบหรูหรา
ใช่
นะดูพวงมาลัยอย่างที่พี่เคยบอกแม่
ว้ายพวงมาลัยโอ้โหยัง
จำได้ป่ะ จำได้ไหมว่าถ้าใช้เยอะมันจะเป็นยังไงมันจะลอกตรงเนี้ย
อ่าใช่มันจะลอก
ใช่ไหม แล้วปี06อ่ะมันจะลอกตรงเนี้ยยิ่งตรงเนี้ยยิ่งจับเยอะๆนะ
ตรงนี้ก็ยังโอ้โหพี่มันเหมือนเดิมหมดเลยอ่ะ
ใช่ไหม
ใช่ รถมันยังใหม่หมดเลย
คือแบบว่า ไม่อยากพูดเยอะ
ใช่แค่นั้นแหละ
ผมให้ รถขายตัวมันเองดีกว่าเพราะท่านผู้ชมเห็นแล้วนะครับ
ไป ไม่อยากพูดเลอะไม่อยากพูดเยอะปิดไลฟ์
รู้อะไร
<laughs> ปิดไลฟ์
<laughs> นะครับในส่วนของภายในเนี่ยเขาก็ทำมาแล้วนะสำหรับตัวนี้เห็นป่ะ นี่ คนเจ้าของเก่านี่เอาไปหุ้มมานี่เขาเรียกฟิล์ม Kevlar นะเพิ่มความสปอร์ตขึ้นมาแต่ก่อนอาจจะเป็น
อืม
ลายเป็นสีดำอย่างนี้เฉยๆ
ค่ะ
นะครับเขาก็ไปหุ้ม Kevlar เขาเรียกฟิล์มลอยน้ำ
ค่ะ
Kevlar นะมือจับข้างกระจกอะไรนี่ก็เหมือนกันหมดเนี่ยเห็นไหมทั้งคันนะครับก็จะเพิ่มความสปอร์ตหรูหราขึ้นมาสักนิดนึงนะครับไม่ให้แบบ ดูเหมือนแก่แล้วกันไม่แก่
อ่า
เริ่มไม่แก่แล้ววัยรุ่นใช้ได้แล้วสำหรับคันนี้นะครับ
ใช่ ค่ะ
ส่วนตัวนี้ไม่ใช่วิทยุไม่ใช่วิทยุเดิมแล้ว ตัวนี้เขาทำมานะครับ เจ้าของเก่าถอดวิทยุเดิมแล้วนะฮะตัวนี้มาพร้อมนี่ด้วยหนูรู้ป่ะอะไรเนี่ย
ไม่รู้ค่ะพี่
<laughs> นะตัวนี้มาพร้อมนี่ด้วยนะครับ preamp นะครับมี amp แล้วก็มีตัวนี้ขับ preamp อยู่ข้างล่างนะครับตัวนี้ก็เป็นพวกปรับ volume ปรับเบสอะไรเงี้ยเขาทำมาหมดแล้ว
อ๋อ
การเดินทางไกลนะเราก็ต้องมีเสียงเพลงใช่ไหม่
ใช่ใช
นะครับ เรียกว่าครบคันนี้และพวก ผมบอกเลยว่าคันนี้โคตรสะอาด นะครับไม่ว่าจะทางไหนอะ
ทุกอย่างค่ะพี่ <laughs> ทุกอย่าง
มี ฟรีมีอะไรนะมีผ้าม่านด้วยนะแบบว่าอยากส่วนตัวอะไรเงี้ย
ใช่
นะตัวนี้เป็นตัวโฉมแรกนะครับแอร์เขาอะจะยังไม่ใช่แอร์ราวหลังคานะครับแต่เป็นแอร์แถวหลังมีแต่แอร์แถวหลังจะอยู่ตรงเบาะตรงนี้นะครับก็ให้แบบแถวหลังเลย นะแต่ว่าบางคนไปเปลี่ยนเป็นแอร์ราวก็ได้นะอยู่ประมาณ 2-3 หมื่นถ้าคนอยากทำนะ ยกแผงนี้ออกไปเลยเพราะว่า รุ่นโฉมแชมป์เขาจะทำเป็นแอร์ตรงนี้แล้ว
ค่ะพี่
เขาเรียกว่าแอร์ราวหลังคาก็จะแอร์มันก็ส่งถึงแถว2แถว3นะครับแต่ว่า
อ่า ก็คือสามารถไปปรับแต่งได้เลยใช่ไหมพี่
ใช่ บางคนเพราะว่าตัวนี้มันเขาใช้วัสดุหรือว่าโครงสร้างเดียวกับรุ่นโฉมแชมป์โฉมแชมป์คือโฉมใหม่กว่านี้1 โฉมนะครับเขาจะรุ่นนั้นจะพัฒนามีแอร์ราวหลังคาแล้วแต่ตัวนี้มันจะอยู่ตรงนี้อยู่ไปทำได้นะ
อ๋อ จ้ะ อืม ค่ะ
เดี๋ยวให้ดูด้านหลังสักนิดนึงแล้วกันนี่ผมจะบอกอีกจุดหนึ่ง ถ้ารถใช้งานเยอะขนเอาไปขนของเนี่ย สังเกตจากพลาสติกตรงนี้ ทำไมถึงสังเกตจากพลาสติกตรงนี้
มันจะทำไมคะพี่
ก็เวลาเรายกของเราจะวางนี้แล้วก็ใส่เลื่อนเข้าไปข้างในใช่ไหมล่ะ
อ่า อ่าค่ะ
ตัวนี้ก็จะเป็นรอย แต่ตรงเนี้ย ถ้าเขาเรียกว่าแทบไม่มีรอยเลยดีกว่า
อ่า
มีบ้างนิดนิด
น้อยโอ้ยพี่รถ15ปี
นิดหน่อย ใช่ไหมมันก็606 อาจจะมีบ้างนะครับแต่ว่าโดยรวมใช่
ขนาดนี้อ่ะ ขนาดนี้ก็ยังถือว่าน้อยเลยค่ะพี่
ตัวเนี้ยหลังคาไม่เคยแกะ หรือขอบต่างๆไม่เคยแกะถ้าแกะแล้วมันจะ เรียกว่าไม่สนิท มันจะใส่กลับเหมือนเดิมแต่มันจะไม่สนิทแบบเนี้ย
อ๋อ อ๋อ
นะครับ ดูน็อตต่างๆหัวน็อตอะไรเนี้ย ยังแบบ เดิมอะเรียกว่าเดิมจัดนะครับได้ไปคุ้มไปเดี๋ยวไปดูอะไรนะ
ค่ะ
พาไปดูอะไรพาคุณผู้ชมไปดูอะไรนะ
ด้านหน้า ไปดูวิธีดูเลขไมล์แท้นะคะว่าดูยังไงนะคะ
ไม่มันสำหรับเรียกว่าสำหรับคันนี้ดีกว่าพอดีว่าคันนี้
อ่ะ อืม
สจเขาดูแลมาดีนะครับ
อ่ะค่ะ
ก็เขาไปเปลี่ยนอะไรมาเดี๋ยวไปดูครับสำหรับมันก็กระโปรงมันก็จะหนักนิดนึงอ่ะสำหรับรุ่นนี้ เหล็กมันค่อนข้างหนานะครับมาแล้วที่เรากล่าวกันไว้เบื้องต้นว่าทำไม150,000 150,000จริงเปล่าพูดมั่วเปล่าไปทำอะไรมาหรือเปล่า150,000หรือเปล่า
อ่ะ
อ่ะนี่มาดูนะครับผมมีหลักฐานนี่นะครับ อันนี้ตรงนี้คืออะไรตรงนี้คือสายพาน timing belt นะครับคือเขาเพิ่งไปเปลี่ยนมาเลยเนี่ยวันที่6เดือน6ปี62ปีนี้ปีอะไรปี64นะ
ปี64ค่ะพี่
นี่ที่กิโลเมตรที่เท่าไหร่150,000 150,049นี่เขาไปเพิ่งไปเปลี่ยนสายพาน timing มาเมื่อ150,049ที่ศูนย์ เป็นไงล่ะครับนี่แหละหลักฐานชิ้นดีนะครับบอกเลยว่าแท้จัดแท้กว่านี้ก็
ไม่รู้จะพูดไงแล้ว
ไม่รู้จะพูดไงก็นี่แบบ
ไม่รู้จะเสนออะไรแล้ว
โคตรแท้แล้วแหละ
ใช่วันนี้ก็แท้แท้มากๆแล้วนะคะ
นะครับ นี่ก็รุ่นนี้เขาจะมีอินเตอร์คูลเลอร์อยู่ข้างบนนะก็มีจมูกแนวแบบ มันก็จะให้อารมณ์แบบแนวออฟโรดนะนี่ตอนนี้เขาจะมีนี่ด้วยก็คือเขาเดินไฟเพิ่ม
อืม
นะครับเพราะว่าเขาจะติดเครื่องเสียงมาไงเนี่ยก็จะมีเดินไฟกล่องไฟตรงนี้เพิ่มนิดนึงเดินสายไฟนะเดี๋ยวเราไปเช็คให้อีกทีหนึ่งนะครับตัวนี้นะมี ABS นะ นี่หม้อลมนี่ ABS ของเขานะครับตัวนี้มีครบนะดูสภาพซอกต่างๆนะฮะ เป็นไง คานนะฮะคานเดิมนะฮะไม่มีไปดัดนงดัดอะไรไม่มีนะครับ สวยๆเลยนะฮะเพจเลขเครื่องครบทุกอย่างนะครับนี่เพจอยู่นี่นะติ๊กเกอร์มอกองอยู่เลยนะฮะไม่ได้ทำสีมาแน่นอนนะครับ เป็นไงเครื่องเขาดีมากนะฮะดูฝากระโปรง ไม่มีชนนะครับ นี่ถ้ารถชนมาน้องกุ้งถ้าด้านหน้าอย่างเงี้ยใช่ไหมอาจจะโดนฝากระโปรงอย่างเงี้ย
อ่ะ
เขาก็ต้องทำฝากระโปรงแล้วตรงเนี้ยเขาเรียก
แต่อันนี้ฝาโปรงเดิมเลย
ฝาโปรงเดิมนะสังเกตได้ไงต่รงนี้
ใช
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรซิลิโคนขอบอะไรขอบโปรงเนี่ยแต่ว่าถ้าทำมามันจะแข็งมากแล้ว
อ่า ค่ะ
เขาเรียกว่าลักษณะจะไม่เหมือนแบบนี้อันนี้สังเกตง่ายคือการเอานิ้วจิกดูถ้ามีความหยุ่นของตัวเนื้อยางมันนะ
อ่า แปลว่า
ก็ยังเป็นแบบไอตัวซิลิโคนเดิมอยู่นะฮะไม่ได้ชนมาหรืออะไรสักอย่าง
อ่า ค่ะ
นะครับอ่ะ
คันนี้ก็จับได้เลยก็คือของแท้แน่นอนนะคะยังเป็นฝาเดิมอยู่
โอ้โห โอเคนะสำหรับวันนี้นะเราสองคนนะผมนะหัวหน้าติดหัวหน้าแก๊งรักรถนะฮะและน้องกุ้งนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เซลล์ใหม่เซลล์น้องใหม่ของเรานะไฟแรงป่ะ
ค่ะ ก็แรงอยู่ค่ะพี่
ไฟเหรอฮะ
ไฟ
<laughs> นะครับก็ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยแล้วกันนะฮะยังไงวันนี้นะเราสองคนนะขอลาไปก่อนแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้นะฮะแล้วเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะครับน้องกุ้งจะมาด้วยหรือเปล่าเดี๋ยวรอดูแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้
ค่ะ ค่ะ ค่ะพี่ อ่า รอติดตามก่อนเนาะตรงนี้ยังไม่บอกดีกว่าว่าจะมาไม่มา
นะครับรอบประมาณ นะฮะสำหรับใครที่
ค่ะ
อยากติดตามน้องกุ้งก็รอดูแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมอาจจะหยิบตัวมานะครับ
ค่ะ <laughs>
ในช่วงเวลาเที่ยงหรือว่าสักบ่ายสองบ่ายสามเนี่ยเดี๋ยวรอชมกันแล้วกันนะครับวันนี้เราสองคนนะขอลาไปก่อนนะ
เวลาประมาณนี้เนาะ จ้ะพี่ ค่ะขอบคุณค่ะสัวัสดีค่ะ
สวัสดีคร บสวัสดีครับ